เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าที่เบลเยียมอีกแล้วนะคะ ทุ่งมันฝรั่งค่ะ เขาสวยๆนะ มองด้วยตาเปล่าเนี่ย ตอนนี้น้ำค้าง น้ำค้างลงแบบเปียกเลยนะคะ เหมือนฝนตกเลย โอ้ย นู่นค่ะ ที่เขาทำกันเมื่อคืนเนี้ย ทำทั้งวันทั้งคืนเขาไถ แล้วก็บนเนินนู่นเราซูมไม่เห็น มันจะมีลูกเบทาร์ฟค่ะ ลูกที่เป็นเหมือนหัวมันแก้ว แล้วก็ให้ความหวาน เอาไปทำน้ำตาล เขาขนกันทั้งคืนเลยค่ะ ตามถนนเนี่ย โอ้ย สวยมาก เดี๋ยวก็พาเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะคะ เนี่ย ดูค่ะนี่ ตอนนี้มันก็อยู่ประมาณนี้ อุ๊บ จะลื่นไหมเนี่ย อ้าย ไปดูใกล้ๆ นี่ค่ะ สีเหลืองสวยใช่ ดอกเหลือง แต่กบไม่รู้ว่าดอกขาวเนี่ย มันต่างกันตรงไหน ดอกเหลืองดอกขาว นี่ค่ะ สีเหลืองแบบเหมือนดอกผักเลยเนาะ เหมือนดอกผักบ้านเรา ยิ่งโดนแสงแดดนะคะ นู่น เหลืองไปหมดเลย สูงประมาณ ร้อยห้าสิบเลยนะคะ ตรงเนี้ย ร้อยห้าสิบเซนเลย สูงเท่าคอกบแล้ว <laughs> สวยมาก ว่าจะเข้ามาถ่ายรูปอยู่ค่ะ แต่อากาศมันไม่เป็นใจ มีวันนี้แหละที่มีแสงแดดค่ะ สวย ว้าว ต้นนี้เป็นต้นวอลนัทค่ะ แต่ว่าเป็นต้นของเพื่อนบ้าน แต่เวลาที่เขาหล่นเขาหล่นมาที่บ้านเรา ต้นลูกวอลนัทเป็นลูกยังไง เดี๋ยวกบพาดูค่ะ นี่ค่ะนี่ นี่นี่นี่ กบว่าจะมาเก็บอยู่นะสักวัน ถ้าหล่นออกมามันก็จะเป็นสีเขียวๆค่ะ อันนี้มันคือมันดำแล้ว เดี๋ยวเปลือกมันก็ร่อน พอเปลือกมันร่อนมันก็เป็นอย่างนี้ นี่ ถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนเก็บบักบกนั่นแหละ <laughs> บักบกเด้อ นี่ บักบกฝรั่ง เก็บแบบนี้ไปก็เอาไปอบ เอาไปคั่วก็ได้ เอาไปเผาก็ได้ เอาพอข้างในมันสุกก็แกะออกมันจะอร่อยมาก บางคนก็แกะเลยแล้วก็เอาไปคั่ว เอาไปอบทีหลัง นี่แหละค่ะ ลูกก็จะใหญ่นะ เพราะเป็นธรรมชาติ เขาจะมีพันธุ์ใหญ่ด้วยค่ะ เนี่ย เต็มเลยค่ะเนี่ย คือมันหล่นเต็มเลยนะคะ นี่ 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 อันนี้คือลูกที่ยังยังไม่ได้ร่อนออก เนื้อยังไม่ได้ร่อน เห็นไหม ตอนที่ลมแรงๆน่ะ มันจะเป็นแบบเขียวๆเต็มเลยค่ะ หล่นออกมา อุ้ย มีลูกไอ้นั่นด้วย รู้จักไหมคะ ลูกเก๋าลัด เห็นไหมคะ เออ แต่มัน มันไม่มีต้นเก๋าลัดนะ แต่ว่าทำไมมันมีลูกเก๋าลัด เต็มเลยล่ะค่ะ ตอนที่ฝนตกใหม่ๆ ลมแรงๆอ่ะ นี่ นี่อีกลูกหนึ่ง ว่าจะมาเก็บอยู่ ให้แดดมันดีๆก่อนค่ะ แต่เป็นต้นของลูกค้า เอ้ย ไม่ใช่ เป็นต้นของเพื่อนบ้าน หล่นจะหมดละ กบมาเปิดเล้าไก่นะคะ ดูพื้นสวยๆเนาะ ใบไม้ก็เริ่มหล่นแล้วค่ะนะ โอ้ บรรยากาศวันนี้น่าจะดีค่ะ แดดดีเนาะ หลังจากที่สามีกบตัดหญ้าแล้วก็สบายตาค่ะ สบายตามากๆ แล้วก็เดินง่ายด้วย เนี่ยกบอัปโหลดวิดีโอนะคะทุกคนช้ามากๆ กบอัปโหลดตั้งแต่เมื่อวาน จนเช้าวันนี้ มันก็ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ช้ามาก แล้วก็เวลาใส่ชื่อนะ ก็ติดเด้งออก ใส่ไม่ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ต้องอัปโหลดไปที่ไม่มีชื่อ แล้วค่อยกลับมาแก้ไขใหม่ ช่วงนี้เป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ กบอัปโหลดไม่ค่อยได้ ทำให้กบลงวิดีโอช้าเข้าไปอีก โอ้ย ดูค่ะ ดอกไม้มุมนี้สวยเนาะ อืม กุหลาบเบลเยียม นี่นะคะ กุหลาบสีม่วงเนี่ย เดินผ่านนะหอมหอม ดูสิ ว่ามันจะแรงขนาดไหน ไอ้นี่น้ำค้าง ดู ดอกห้อยเลย นี่นะคะ ถ้ายิ่งหนาวนะ อากาศเย็นๆนะ ความที่เป็นสีม่วงยิ่งชัดค่ะ ดูค่ะ เทียบกับหน้าร้อนแล้วเขาจะเป็นสีม่วงอ่อนๆ ตอนนี้คือเป็นสีม่วงเข้มเลย แล้วกลิ่นนี่นะ แค่เดินผ่านนี่หอมมากค่ะ อ่ะ อุ้ย สีเขียวสลับสลับกับสีเหลือง สวยมากค่ะ ส่วนช่วงนี้ อากาศก็ดีค่ะ สิบสาม องศา อู้ วิวเดิมๆค่ะทุกคน วิวบ้านป่าบ้านสวน ไม่ได้ไปไหนเลย ทำแต่กับข้าวอยู่บ้านอยู่สวนเนาะ ถึงไม่ได้ออกไปไหนก็มีความสุขอยู่นะ นี่ อันนี้ไข่ ไข่ตัวนี้มันไม่ฟักนะคะ <laughs> ต้นไอ้นี่ค่ะ ต้นมะกรูดทั้งหมด สิบกว่าต้นมั้ง สิบ สิบเอ็ดต้นที่มันรอดจากการที่เราเพาะเมล็ดค่ะ เอาเข้าบ้านมา รดน้ำสักหน่อย นานๆรดครั้ง เพราะอยู่ในบ้านอากาศมันชื้น เดี๋ยวมันจะตายถ้าเรารดบ่อยน้ำมันจะขัง นี่แหละค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบเอ็ดต้นจริงๆด้วย ดูสิคะ ใบเขานี่สวยเชียว เฮ้ย จะได้มีมะกรูดมั่ง กบอวดบ่อยมากเลย เพราะว่าปลื้มค่ะ ปลื้มที่เขาเกิด เนาะ อันนี้เพาะจากเมล็ดเลย วันนี้ก็รดน้ำต้นไม้ข้างในให้หมด มะกรูดต้นใหญ่เนี่ยกบไม่รดค่ะ เพราะว่ารดเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ลดการใส่ปุ๋ย ฉีด ฉีดใบเอาค่ะ เอาเป็นสเปรย์ใบ พริกนี่เข้าบ้านมาก็สวยดีนะ รดสักหน่อย ชื้นอยู่ค่ะ ยังไม่ได้รดมาก สวยเลยเนาะนี่ ทุกคนคะกบได้ขนมมาใหม่ค่ะ มาจากร้านเอเชียนะคะ เป็นขนมลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ แต่กบยังไม่เคยกินแบรนด์นี้นะคะ ดูค่ะ เนี่ยแบรนด์นี้ค่ะ วับวับแบมแบม <laughs> เดี๋ยววันนี้กบจะลองทำดูนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง เขาบอกว่าเขามี เอ่อ อะไรนะ มีมะพร้าวที่เป็นผงๆอยู่ข้างในด้วยค่ะ ก็นานแล้วนะไม่ได้กิน เอ่อลอดช่องสิงคโปร์ ทำเองก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ค่ะ อีกที่สำคัญเลยก็คือขี้เกียจทำค่ะ เดี๋ยววันนี้กบจะมาลองทำดูเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวถอดแว่นก่อน ใส่แว่นเฉพาะเวลาอ่านหนังสือค่ะ เพราะว่าตัวมันเล็กเดี๋ยวนี้กบมองไม่ค่อยเห็นละ เอาค่ะ แล้วเดี๋ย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 วเรามาลงมือทำกันเลยเนาะ มา เปิดกันเลย อุ้ยหอมมากเลยอะ coconut ค่ะ coconut coconut powder sweet coconut powder นะคะ นี่ เป็นผงนะคะ แล้วก็นี่ ดูสิ เหมือนหมี่เลย กลิ่นใบเตยนะนี่ก็ว่า เออ ดีเหมือนกันเนอะ ต้มครบเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ยี่สิบ นาทีค่ะ ในถุงเขาบอกว่า สิบห้า นาทีกบเช็คแล้วมันยังไม่สุก กบก็เลยเอาเป็น ยี่สิบ นาทีค่ะ ดูสิคะ กำลังใสพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่น้ำเย็นกัน กบก็ใส่น้ำเย็นปกตินะคะ ไม่ได้ใส่น้ำเย็นถึงขนาดเป็นน้ำแข็งนะ กบเอาน้ำออกไปนะคะ แล้วก็ เอามาใส่น้ำเย็น ดูสิคะ สีสวยกำลังดีเลยค่ะ เขาบอกว่าให้เติมน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ไม่เอาอ่ะ กบใส่ถ้วยหนึ่งเลย <laughs> ถ้วยหนึ่ง เขาเรียกว่าลืนคูอีกแล้ว ลืนคูอีกแล้วนะคะ ต้มให้มันร้อนก่อน โอเค มา ทีนี้ เดือดแล้ว เราก็จะใส่เลย ชิมดูสิว่าเขามีน้ำตาลมาด้วยหรือเปล่า อืม หอมมาก เขามีน้ำตาลมาแล้วค่ะ แต่ว่าหวานมาก เขาน่าจะได้ สำหรับหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถุงหนึ่งถ้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวกบไปเอาน้ำกะทิมาใส่เพิ่ม ใส่กะทิลงไปเพิ่ม น่ากินกว่าเดิมอีกค่ะ แล้วกลิ่นก็หอมด้วย ทีนี้ก็ ใส่อันนี้เลย ลอดช่องลงไป สวย กบมี ข้าวโพดด้วย เพราะว่ากบต้มข้าวโพดไว้ กบก็จะใส่ลงไปเลย ข้าวโพดหนึ่งลูกเลยค่ะ ใช่ไหม เขาเรียกหนึ่งลูกไหมอะ โอเค สีสันก็น่ากินแล้ว ยังไม่พอ ยังไม่พอ เรายังมีเผือกด้วยเนาะ เผือกร้อนๆมาแล้วจ้า เผือกเนี่ยคือต้มแยกต่างหากนะคะ นี่ ดูค่ะ น่ากินไหมเอ่ย ลอดช่องเผือก อื้อหือ แล้วก็ข้าวโพด อื้อหือ ซูมใกล้ๆหน่อยค่ะ ซูมใกล้ๆหน่อย อ่ะ ซูมใกล้ๆ อื้อหือ ดูสิคะ กำลังพอดีเลย เดี๋ยวกบจะรอให้เขาเดือดผุดๆสักเล็กน้อย กบก็จะปิดแก๊ส แล้วก็ให้เขาเย็นสักหน่อย ทานกับ น้ำแข็งเนาะ ดูสิ อืม น่าอร่อยเชียวค่ะ โอเคละ เดือดแบบนี้พอแล้วค่ะ
ใส่น้ำแข็งแล้วนะคะ เล็กน้อย น่ากินสุดๆเลยค่ะ อยู่ต่างแดนแบบนี้ได้กินแบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวกบจะไปซื้ออีกค่ะ แบรนด์นี้เพิ่งเห็นครั้งแรกแล้วก็เอามาลองดูหนึ่งห่อนะคะ ก็ถือว่าผ่านค่ะ เดี๋ยวไปซื้อมาอีกค่ะ ถ้าเป็นที่ประเทศไทยกบไม่แน่ใจนะ ว่าเขามีขายที่ไหนค่ะ แบรนด์นี้ชื่อว่าแบรนด์คุณปุ้มค่ะ คุณปุ้ม มาดามปุ้มค่ะ นี่ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ยอมรับว่าอร่อยค่ะ อร่อย แล้วก็ดีค่ะดี